นะครับน่าซื้อน่าใช้ครับก็มา แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นะครับมาดูการใช้งานกันครับตัวนี้เป็นตัวเปิดแก๊สออก นี่ครับฟังเสียงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟก็จะออกตรงนี้นะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับเร่งไฟได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปสวนนะอากาศร้อนๆแบบนี้ครับตอนเย็นก็จะไปสวนนะที่ผมไปสวนพริกของผมทุกวันนะผมก็ได้ใช้แก๊สกระป๋องแล้วก็หัวพ่นไฟใช้พ่นไฟ พลาสติกคลุมดินที่ปลูกพริกของผมก็ใช้พ่นพ่นนะครับใช้เผาเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไป แก๊สกระป๋องเผาไปเลยครับเราต้องการรูไหนก็เผาไปเลย วันนี้ผมก็ได้สั่งแก๊สแพ็คสามกระป๋องแล้วก็หัวพ่นไฟมาอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับแกะมาใหม่ๆเลยนะตัวนี้เอาออกก่อนนะครับตัวนี้แก๊สกระป๋องกับหัวพ่นไฟนะราคาถูกมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ชมคลิปให้จบนะเดี๋ยวเราไปทดลองกันดูตัวนี้เป็นชุดเก่าของผมอ่าครับมาดูครับอ่ามาแล้วตัวนี้ก็เป็นหัวพ่นไฟเจ็ดสิบหกบาทพร้อมส่งพร้อมค่าส่งทั้งหมดเจ็ดสิบหกบาทก็ผ่าน เว็บดัง Lazada มาแกะหัวพ่นไฟกันก่อนนะครับ แก๊สกระป๋องอยู่ตรงนี้วางกันแบบนี้นะครับก่อนๆเลยครับอ่ะใช้มีดตัดเลยนะรีวิวแบบบ้านๆนะเผื่อท่านผู้ชมจะได้สั่งเพราะว่าแก๊สกระป๋องนะครับกับหัวพ่นไฟที่ติดมานะเอาถ่านปิ้งเนื้อใช้ถ่านก็ใช้หัวพ่นไฟเลยนะครับก่อไฟก็ใช้หัวพ่นไฟนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ดูครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับตัวที่ผมใช้อยู่นะ กล่องก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็หาซื้อรุ่นไหนก็ได้นะครับแต่ผมสั่งรุ่นนี้มานะครับดูหน้าตาครับ ฟาร์มกันก็จะเป็นแบบยิงออกเลยนะครับ ปิดไฟออกเลยนะครับเจ็ดสิบหกบาทพร้อมส่งนะครับนี่ครับดูเขาติดกระป๋องมานะครับ ก็แบบนี้เดี๋ยวเราไปใช้งานกันดูความร้อน หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียสนะครับโหร้อนมากเลยนะครับ ใช้กับแก๊สกระป๋องนะได้ทุกแบบนะครับในหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับก็เหมือน อันเดิมของผมนะครับอันเดิมของผมก็ หมุนออกมาแบบนี้นะครับแต่เราต้องใช้ไฟเช็คจุดที่ปลายตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้ตัวเดิมของผมนะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ ราคาเจ็ดสิบหกบาทท่านผู้ชมก็จะใช้ก็สั่งผ่าน Lazada ได้นะผมก็สั่งผ่านจากเว็บ Lazada ครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้หัวพ่นไฟ ผ่านไปแล้วนะครับ ฟาร์มกันนะครับยี่ห้อนะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษ เอาครับวางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนต่อมาครับเรามาดู ในส่วนของแก๊สกระป๋อง ผมสั่งมาสามกระป๋องครับ Lazada อีกเช่นกันนะครับ ครับเอามาแกะดูแล้วครับ เอาโอ้โหแกะแบบบ้านๆครับ รีวิวแบบบ้านๆท่านผู้ชมก็ทนดูหน่อยนะครับ ไม่ใช่นักรีวิวอาชีพนะครับแต่ก็ได้สินค้าถูกๆมาก็ มาฝากท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมจะได้ซื้อไปใช้ ก็มาบอกท่านผู้ชม เอาละครับ ออกมา นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ เป็นแก๊สกระป๋องแม็กไฟไฟสามกระป๋องนี้ รวมค่าส่งทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทครับท่านผู้ชมก็ เอาสามหารดูนะครับว่าตกกระป๋องเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท สั่งทางจากเว็บดัง Lazada เช่นเคยเอาครับ แกะออกมา รีวิวแบบบ้านๆนะครับได้ของถูกๆก็ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเอาวางไว้หนึ่งกระป๋องเอาเอากระป๋องนี้มาดูครับ แม็กไฟแก๊สกระป๋อง ก็จะต่อกับหัวแก๊สตัวนี้ได้ นะครับเราลองเปิดกันก่อน เปิดออกมาหน้าตาก็เหมือนแก๊สทั่วไปนะครับก็แก๊สกระป๋องทั่วไปนี่แหละครับ แต่ที่ผมสั่งมา สั่งกระป๋องนี้แพ็คสั่งกระป๋องหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ท่านผู้ชมจะสั่งก็ผ่าน Lazada ก็ถูกแน่นอนครับถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับ น้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัม แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่เราจะต่อหัวแก๊สตัวนี้ไปใช้งานนะครับใช้งานสารพัดนะครับผมก็จะต่อหัวแก๊สนี้ลงไปครับ ตัวพ่นไฟก็จะมี mark ให้ไว้นะครับตัวนี้ครับ mark ตัวนี้ เป็นตัวยื่นออกมานะครับเราก็ใส่ให้ตรงร่องตรงนี้นะครับ นะครับดูชัดไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นร่องนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็หมุนไปทางขวามือนะครับนี่ครับ เอาใส่แบบนี้ แล้วกดลงไปครับ กดลงไปหมุนขวามือ นี่ครับ หมุนขวามือแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้สินค้าราคาถูกๆก็แนะนำกับท่านผู้ชมสำหรับวิธีใช้งานหัวพ่นไฟฟาร์มกันเราไม่ต้องใช้ไฟแช็กแล้วนะครับ ที่รุ่นเก่าของผมต้องใช้ไฟแช็กจุดปลายตรงนี้นะครับนะครับมาดูการใช้งานกันครับตัวนี้เป็นตัวเปิดแก๊สออก นี่ครับฟังเสียงครับท่านผู้ชม เสียงแก๊สออกนะครับแล้วเราก็มากดไกปืนตรงนี้นะครับเป็นแบบไกปืนนะครับ เดี๋ยวไฟก็จะออกตรงนี้นะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับเร่งไฟได้ครับ ดูครับสี ฟ้าฟ้านี่แหละครับ แก๊สออกนะครับ เวลาเราจะหยุดใช้งานนะครับ เราก็มาปิดตรงนี้ครับนี่ครับ ปิดเลย แก๊สก็จะหยุดนะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายครับเป็นแบบไกปืนในตัวเลยเดี๋ยวเราไปลองจุดขยะดูนะครับตัวนี้นะครับ กรณีที่ท่านผู้ชมไม่ได้ใช้งานนานๆนะผมแนะนำอยากให้ท่านผู้ชมเอาหัวพ่นไฟนี้ออก แล้วก็เอาฝาปิด มาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับวิธีจะถอดออกก็ กดนะครับ กดลงไปแล้วก็หมุนมาทางซ้าย แล้วก็ดึงออก ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็เก็บหัวพ่นไฟไว้ แล้วก็หา ฝาปิดของเขามาปิดเหมือนเดิมนะครับ นะครับกดลงไปเหมือนเดิมแบบนี้ ก็เป็นกระป๋องใหม่ๆเหมือนเดิมถ้าเราจะใช้งานเราก็มาประกอบใหม่นะครับดูการประกอบไปทีนะครับจะใช้งานเราก็เอาเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาล็อกเข้าแบบนี้กดลงไป หมุนไปทางขวาแบบนี้ เอาใช้งานได้แล้วเดี๋ยวเราไปลองเผาดูครับท่านผู้ชมครับ ลองสถานที่จริงเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมก็มาลองสถานที่จริงเลยในการใช้ หัวพ่นไฟฟาร์มกันแล้วก็แล้วก็แก๊สกระป๋องแม็กไฟ ก่อนอื่นเราก็เปิดแก๊สออกก่อนครับ ฟังเสียงแก๊สออกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไกปืนเลยครับกดตรงนี้นะครับ แก๊สก็พ่นออกมาแล้วนะครับ ลองเผาดูครับนี่ครับเผา ครับแป๊บเดียวนะครับติดเลยนะครับนี่ครับ ยิ่งก่อไฟ เอาถ่านนะครับปิ้งเนื้อ ปิ้งปลานะครับ เอาถ่านใส่ เตาแล้วครับเตาอังโลนะครับ แล้วก็เอาแก๊สนี้เผาไปเลยนะครับ เผาถ่านให้แดงก็แป๊บเดียวครับ ผมก็ทำแบบนั้นนะครับ นี่ครับดูครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่แก๊สพ่นออกมาแบบนี้ นี่แหละครับ ก็ราคาน่าซื้อน่าใช้ เวลาจะหยุดใช้งานนะครับก็ปิดตรงนี้ อ้าว แก๊สก็ไม่ออกแล้ว ไม่ใช้งานนานๆก็ถอด หัวพ่นไฟออกแล้วก็หาฝาปิดมาปิดเหมือนเดิม ถ้าเราจะใช้งาน บ่อยๆในภายในหนึ่งวันก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานแบบรวดเร็ว นะครับน่าซื้อน่าใช้ครับก็มา แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับแก๊สกระป๋อง ยี่ห้อแม็กไฟ น้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัม สามกระป๋องหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท พร้อมราคาส่งทั้งหมดเลย ก็ เฉลี่ยแล้วก็กระป๋องละสี่สิบห้าบาทสามสิบสามสตางค์ แล้วก็หัวพ่นไฟ เจ็ดสิบหกบาท นะครับถูกๆครับ ก็ใช้ได้นานครับสามกระป๋องกับหัวพ่นไฟแบบนี้นะครับสารพัดประโยชน์นะครับ นะครับ การรีวิวคลิปนี้ก็เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ